ก็ท่านกนกได้อ่านแถลงการณ์แล้วใช่ไหมได้ดูแล้วใช่ไหมครับ
ดูแล้วครับเมื่อเช้าครับ
เป็นยังไงบ้างคะถือว่าโอเคไหมสำหรับแถลงการณ์แบบนี้
อ๋อ
ถ้าพูดในเรื่องของคณะกรรมการเขตแดนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าของฝ่ายไทยเราเนี่ยจะ มีใครไปเป็น นะครับแล้วก็มีความรอบรู้เรื่องเขตแดนขนาดไหน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ตัวนี้แต่เขมรเนี่ยเขาเตรียมการมาแล้วเขาถึง สร้างเรื่องสร้างราวมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วครับปลายปี67นะครับ
อ๋ออันนี้ท่านกนกหมายถึงว่า JBC นะการประชุมปักปันเขตแดน
ใช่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  JBC ก็เหมือนกัน
อือฮึ
เราสังเกตว่าไอ้คณะกรรมการของไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นโดยตำแหน่งของข้าราชการใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
เมื่อเป็นตำแหน่งของข้าราชการเนี่ยข้าราชการเราก็จะทำงานในตำแหน่งหน้าที่นั้นน่ะ อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องโยกย้าย
อืม
นะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วการออกแถลงการณ์ของประเทศไทยช้าไปไหมคะ
มันก็จะเป็นทางออกที่ดู เหมือนกับว่าให้มันสงบเรียบร้อยลงให้ประนีประนอมว่ามีช่องทางที่จะทำนะครับแต่เราก็ต้องดูผลว่าในการที่จะทำนั้นวันที่14นั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก่อนถึง 14 มิถุนายนจะประชุม JBC นี่ท่านพลโทกนกคิดว่า มันจะเกิดสถานการณ์ตูมตามอะไรขึ้นมาก่อนไหมหรือยังไงครับ
ยังถ้าคิดว่ายังไม่น่าจะมี ถ้าจะน่าจะมีก็จะอยู่ในห่วงที่ว่าถ้าเผื่อเขาส่งเรื่องไปศาลโลก
อืม
นะครับ
อ๋อ
ถ้าเขาส่งไปศาลเรื่องมันน่าจะมีเหตุการณ์มันก็จะเหมือนย้อนรอยเหมือนกับปราสาทพระวิหารเนี่ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ มันต้องมีประเด็นในการที่จะ เข้าไปสู่ศาลโลกได้ครับ
อ๋อหมายถึงถ้าจะเกิดตูมตามเนี่ยนะก็ต้องก่อนที่เขมรจะ ส่งฟ้องศาลโลก
เขมรต้องส่งไปก่อนพอส่งไปน่าจะส่งไปพอส่งไปเสร็จก็ถึงจะต้องจุดชนวน
จุดชนวนตูมตาม
ให้มันมีเรื่องมีราวที่ชายแดน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แต่นี่ที่มีข่าวว่าน้องหมิวมีทุ่นระเบิดเลยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อมีข่าวว่ากัมพูชาได้มีการวางทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนซึ่งณตอนนี้ต้องให้ความเป็นธรรมคือยังไม่ยืนยันนะคะแต่ว่ามันเป็นรายงานข่าวตรงนี้มันมีประเด็นอะไรที่เราต้องขีดเส้นใต้บ้างไหมคะท่านพลโทกนก
เออ ยังไม่ยืนยัน อืม
มันเคยมีในปี51นะครับ
อือฮึ
ครับ
เขาก็มาวางทุ่นระเบิดที่แนวลำห้วยตามาเรีย
ค่ะ
นะครับแล้วทหารพรานเราเข้าไปเพื่อที่จะไป เจรจาผลักดันเขาเพราะเขามาอยู่ที่พลานหินทรี นะครับเข้าไปก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดขาขาด
อือฮึ
โอ้
เราก็เอาเจ้าหน้าที่ของ UN นะครับเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ นะก็ได้ทุ่นระเบิดไปอีก2ทุ่นหรือ2หรือ3ทุ่นนะครับ นะ
อ๋อ
ก็ส่งไปที่ UN เขาให้เขารับทราบนะครับว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ากัมพูชาเนี่ย ผิดกฎสนธิสัญญาในเรื่องทุ่นระเบิดกับระเบิดเพราะว่าจะไม่มีการนำมาใช้กันมีแต่การเก็บกู้
ค่ะ
แต่เขายังนำมาใช้
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ต่อครับ
มันก็ไปสู่ที่ พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ออกไปแถลงว่า ทหารกัมพูชาเนี่ยมาวางทุ่นระเบิดให้ไทยเหยียบ
อืม
นะครับ เขมรเขาฮุนเซนเขาก็โกรธมาเขาก็สั่งยิงเลย ยิงประมาณกลางเดือนนะครับ
อ๋อ อืม
ยิงเข้ามาในฝั่งเรา
อือฮึ
นะครับ
ครับครับ
จากข่าวทุ่นระเบิดก็ดี
นี่คือที่มาที่ไป
หรือว่าเมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยอ้างว่าสามารถที่จะ
ครับ
ไปตรวจเจอโดรนที่ส่งไปสอดแนมโดยฝ่ายไทยแต่ว่าฝั่งไทยเองก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าโดรนนั้นเนี่ยมันเหมือนโดรนแบบสั่งซื้อจาก Shopee ก็ได้นะลำละพันกว่าบาทเป็นการแบบสร้างสถานการณ์หรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านพลโทกนกคิดว่ากัมพูชาเขาต้องการอะไร
ใช่ น่าจะเป็นการ สร้างสถานการณ์ว่าฝ่ายเราบอกว่าเราไม่ได้ส่งเข้าไป
แล้วเขาจะสร้างสถานการณ์ทำไมคะ
เขา ปลุกระดมให้คนเขมรขึ้นมาเพื่อที่จะมีความรักชาติ
อืม
เพราะเขาจะทำทุกครั้งมันก็อยู่ที่สถานการณ์ทางการเมืองเขาหรือว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเขาเป็นยังไงภายในเขา
อืม
ถึงจะเรียกร้องความสนใจ นะครับ
ดังนั้น
อืม
นี่คือสิ่งที่
ถ้าตอนนี้ ถ้าให้พลโทกนกซึ่งมีประสบการณ์เรื่องนี้มายาวนานนี่มองภาพรวมนี่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของทางฮุนเซนนี่ท่านฮุนเซนนี่เป็นยังไงครับ
โอ้ภาพรวมนี่คงจะต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราต้องวิเคราะห์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
คือตั้งแต่ ปลายปี67นะครับ
อืม
ครับ
มันก็จะเริ่มที่ปราสาทตะเมือนธม
ค่ะ
อืม
ที่
ขึ้นมาร้องเพลง
ใช่จึงนำทั้งพลเรือนทั้งทหารขึ้นมาร้องเพลงเสร็จแล้วเอาไปเผยแพร่ทางสื่อ
ค่ะ อืม
อืม
นี่คือการแสดงความชอบธรรมว่า
อืม
ตรงนั้นเป็นดินแดนของเขาเขาถึงทำได้ นะครับ แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับทหารไทย นะครับ
ครับ
พอถัดต่อมา มันก็จะมีการเผาศาลาสี่มุก
อ่า
ที่ช่องบก
อืม กุมภามีนาจำได้เลยค่ะ
นะครับ
อืม
ครับไล่ต่อมานะครับเสร็จแล้วก็มีการขึ้นมาขุดคูเรตที่ช่อง
ค่ะ
อ่ะอันนี้สำคัญ
บก
อืม
การขุดคูเรตเนี่ยมันเป็นการแสดงว่าเขามาวางกำลัง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราผ่านเข้าไป
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น
อืม
ก็จะมีการยิงกันใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ที่ออกข่าวเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไป1คน
ใช่
28พฤษภาครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับเขาก็มาว่าฝ่ายไทยไปยิงก่อน เราก็บอกว่า เขมรยิงก่อนกัมพูชายิงก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่เคลียร์แต่ผมบอกว่า
ครับ
ทหารเราเนี่ย มันมีกฎการใช้อาวุธอยู่
ครับ
นะครับ เราจะไม่ยิงข้าศึกก่อนนอกจากว่าเขายิงมาใส่เราก่อน
อ๋
อืม
นะฮะ
อ
นี่เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเขมรยิงเราก่อน
ครับ
แล้วผมก็เคยเจอมาอย่างนี้ตลอดที่อยู่ปราสาทพระวิหารที่ยิงกันทุกครั้งเนี่ยเขายิงก่อนทุกครั้งนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อครับครับ
ครับ
ซึ่งฝั่งไทยเราก็ขีดเส้นชัดเจนว่ากัมพูชาเขายิงก่อนนะแล้วการที่เขายิงก่อนแล้วเขามาบิดเป็นว่าเรายิงก่อนเขาจึงตอบโต้แบบ
ทีนี้
อืม
นี้ได้เหรอคะท่านกนก
มันก็อยู่ที่ว่าเขาก็พยายามพูดเอาดีใส่ตัวละครับ
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่ว่า ถ้าเขาไม่ขึ้นมาขุดคูเลตเนี่ย มันจะมีปัญหาไหมครับ
อืม
มันไม่มีเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาขึ้นมาข้างบน ใช่ไหมเขาขึ้นมาเนี่ยเขามาสร้างปัญหาเขามาลุกลานเราก่อน
ทีนี้ชัดเจนว่าคูเหล็กก็ล้ำมา150เมตรใช่ไหมท่านกนก
นะครับ ใช่ฮะใช่ใช่
150เมตร
เพราะเราไปเราก็บอกว่าเพราะเราก็ต้องยึดถือตามแผนที่1:50,000ของเรา
ค่ะ
อ๋อ
ที่เรามีอยู่
สุดท้ายนี่คือเขาจะนำเรื่องทั้งหลายทั้งปวงไปสู่ศาลโลกอย่างที่เขาประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้
นะครับ
แล้ว
ใช่
แล้วยังไงต่อแผนถ้าเราไม่เล่นด้วยเนี่ยแล้วจะยังไงต่อ
มันก็มีว่าถ้าเราไม่เล่นด้วยนะครับ
เออ
เราไม่เล่นด้วย เขาก็อยู่ที่ศาลโลกจะพิจารณาเขายังไงเขาต้องยื่น
เขาต้องยื่นแน่
เขาผ่านสภาแล้วเขาก็ต้องไปยื่น
อ๋อ
แต่เราไม่เล่นด้วยเพราะธรรมดาเนี่ยศาลโลกจะพิจารณาก็คือว่า ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับ ก็ถึงจะรับเรื่องไปพิจารณา
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ทีนี้รัฐบาลไทยก็เลยมาออกในเรื่องการประชุมให้เจรจากันระหว่างสองฝ่าย
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดไปย้อนไปดูไอ้คำตัดสินคำพิพากษาของศาลโลกปี56
อ่า
ข้อ98เนี่ยเขาจะระบุว่า เขต ที่เป็นของกัมพูชาเนี่ย ตามเส้น1:200,000เป็นยังไงนะครับ
อืม
แต่ว่าข้อ99เนี่ย ต้องให้สองฝ่ายไปตกลงกัน
ค่ะ
อ๋อ
จนบัดนี้ก็ยังไม่ตกลงกันเพียงแต่ว่า พื้นที่เขาก็คุมพื้นที่เราก็คุมยังเข้าไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้แผนที่หนึ่งเขาอ้างแผนที่1:200,000แต่ของเราไม่ใช่
นะครับมันก็มีช่องว่าง ครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่เราก็1:50,000ครับ
เออ
มันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันก็คือเส้นมันไม่ตรงกันหรอกครับ
อืม
ถ้าไล่แผนที่1:200,000เนี่ยครับว่า แผนที่1:200,000เนี่ยทำมาจาก สนธิสัญญาคศ 1904ซึ่งระบุว่า
ฝรั่งเศส
เส้นเขตแดนนั้นต้องอยู่บนสันปันน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ ทีนี้ในแผนที่ตัวนี้เนี่ย สามารถนำมาพิสูจน์เอาตรงที่เขาพระวิหารเลย
อืม
ว่าไม่ได้อยู่บนสันปันน้ำ
อืม
เพราะลักษณะของเขาพระวิหารเนี่ย ถ้าเราจะอยู่ทิศเหนือ นะครับ แล้วก็ปราสาทพระวิหารจะอยู่ทางทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
เวลาเราจะเข้าไปถ้าคนที่เคยขึ้นไปอ่ะเราต้องเดินขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อ
เราต้องเดินขึ้นไปไต่บันไดเดินขึ้นไป
ค่ะ
ใช้ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ครับ
ทีนี้ลักษณะของลาดเขาเนี่ย ทางทิศตะวันออกเนี่ย กับทิศใต้เนี่ยจะเป็นหน้าผา
ค่ะ
อืม
ครับส่วนทางทิศตะวันตกนี่ก็จะลาดเอียง
ใช่
ลงไปสู่ ห้วยตามาเลีย
ค่ะ
นะครับทางทิศเหนือนี่ก็จะลงมาสู่ห้วยตานี
ค่ะ
ฮะ
แล้วตรงห้วยตานีก็จะมีประตูเหล็กที่กั้น
ครับ
เวลาที่จะขึ้นผ่านเข้าไป
อือฮึ อืม
อืม
นี่ภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
น้ำของสองห้วยนี่นะครับ ไหลเข้ามาในประเทศไทย และถามว่าสันปันน้ำน่ะมันจะข้ามมาอยู่ทางด้านผาหมออีแดงได้ยังไง
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
โอเค
มันก็อยู่ไม่ได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยปราสาทพระวิหารเนี่ยมันซึ่งมันน้ำมันไหลมาลงสองห้วยเนี่ยมันต้องเป็นของไทย
อืม
ครับ
ถ้าตามสนธิสัญญาจริง
แต่เราก็พลาดมาแล้ว
โอเคครับ
นะครับ
รอบหนึ่งเอาล่ะค่ะ
ทีนี้สุดท้ายครึ่ง30วินาทีท่านกนกแล้วทำไมเที่ยวนี้
ครับ
ย้ายมาช่องบก
ย้ายมาช่องบกเพราะว่าช่องบกมันก็จะมีเส้น1:200,000กับ1:50,000เนี่ย
เหมือนกัน
ไม่ตรงกัน
ที่มันทับซ้อนกัน
ครับครับ
ไม่ตรงกันนะครับ
อ้าวเดี๋ยวว่างๆนี่
ค่ะ
ทางสถานีกระซิบมาว่าต้องกราบเรียนเชิญท่านกนกมาที่สถานีสักครั้งหนึ่งในโอกาสหน้านะครับ
ได้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านครับกราบขอบพระคุณ
ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
แสดงว่าการที่เขาขนคนไทยไปเนี่ยไม่ได้เอาไปทรมานเอาไปอะไรเอาไปเป็นประชาชน
เอ อในหนังเขียนซะเต็มที่ผายเขียนแม่งว่าไปทรมานเจาะเอ็นร้อยหวายกูเจาะหามาเจาะเอ็นร้อยหวายมันจะเดินเป็นยังไงวะกูถามจริง เชี่ยบาดทะยักแดกตายหายหมดมันเดินไม่ได้เครียดนะโอ้โหเครียดเดินไม่ไหวหรอกไม่มีหรอก มีกลุ่มคนกรมศิลปากรเนี่ยไม่ยอมเขียนว่าเป็น คนสยามหรือคนไทยมีกลุ่มคนมาตั้ง ตลาด ซื้อขายอาหารเสบียงกับทหารพม่า
อ๋อ
การที่พระเจ้าแผ่นดินนั้นมีฐานะก็เกิดจากโอเค บรรพบุรุษเช่นสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะท่านก็ทำมาค้าขายเก่งขยันประหยัดอดทนมีหัวการค้าเก่งกำไรที่ดินรัดกุมรอบคอบนะ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่มีเยอะก็รัชกาลที่ 5 ท่านลงทุนทำธนาคารสู้กับต่างชาติก็เกิดธนาคารไทยพาณิชย์รัชกาลที่ 6 ท่านทำ ปูนซีเมนต์ไทยเพื่อทดแทนการนำเข้าเพราะประเทศจะต้องพัฒนาก็ทำให้เกิดเครือซีเมนต์ไทยใหญ่โตจนทุกวันนี้นะพระคลังข้างที่สมัยรัชกาลที่ 5 ทำหน้าที่ธนาคารพาณิชย์รับจำนองที่ดินมีที่ดินที่พ่อค้าปล่อยหลุดเยอะ นะก็เลยทำให้พระคลังข้างที่หรือ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตอนนี้กลับไปใช้สำนักงานพระคลังข้างที่แล้วมีที่ดินแปลงงามๆเต็มไปหมด
แต่เป็นพี่พี่จะบอกเขาอย่างหนึ่งว่า ไฟกับพี่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ต้องออกจากการเป็นผู้คุมแล้วก็ไปทำผิดและเป็นนักโทษแล้วเข้ามาเจอกัน
<laughs> อย่างนั้นเขาไม่เอาเลย <laughs> เขาไม่เอาเลยแบบนั้นอ่ะ ผมก็ไปรู้จักเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง อันนั้นเขาว่าพี่จำได้ไหมคนที่โยนกุญแจรถให้ผมอะ รถ chopper อะ
พี่จำได้ผู้คุมคนนั้นน่ะมันให้หนูขี่ chopper ถามว่าหางม้าพระเจ้าตากอยู่ไหนคุณตีนพูดตรงๆนะที่พี่เจอนะพี่จะบอกเขาเลยนะหนู
ว่า
เล่นหนูให้หนักกว่านี้เลยเล่นเบาไปอ่ะเล่าต่อเลยจ้ะ
เขาบอกไอ้หนูเหล็กอยู่ไหน มึงมอบกู มอบจบไม่มอบเจ็บ ผมก็เรียกเพื่อนผม บอกหัวหน้าใจเย็นผมเอามาให้มอบจบนะ จบถ้ามึงไม่มอบมึงเจ็บมึงรู้อยู่นะ โอเค จัดไป ผมก็เรียกเลยไอ้มงไอ้จูมงไอ้มงมานี่ ไอ้มงมันอยู่กินอยู่กับผมใช่ไหมไอ้มงมานี่ มึงไปเอาเหล็กมาให้กูอันนี้ตรงไหนก็ได้ บอกไปหยิบตอนนี้ก็เกมกูเกมแล้ว